ทางด้านนายกรัฐมนตรีนะคะก็ให้ธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นจับตาการเคลื่อนไหวของเงินทุนจากต่างชาติค่ะซึ่งก็เตรียมออกมาตรการควบคุมทันทีนะคะหากพบว่ามีการเข้ามาเก็งกำไรไม่ใช่การลงทุนในปัจจัยขั้นพื้นฐานค่ะ
ครับ ก็เป็นผลมาจากหลังจากค่าเงินบาทของไทยแข็งค่าขึ้นนะครับนายกรัฐมนตรี
เงินบาทแข็งค่าหรือภาวะเศรษฐกิจดีขึ้น
บอกว่าอัตราค่าเงินบาทที่มีแนวโน้มแข็งตัวขึ้นเรื่อยๆเนี่ย
หลายคนบอกว่าค่าส่งออกอาจจะแพงขึ้นหรือเปล่าครับ
ยังเป็นไปในทิศทางเดียวกับเงินสกุลอื่นในภูมิภาค
ที่จริงแล้วเนี่ยค่าเงินบาทแข็งตัวขึ้นนะครับ
และก็เหตุผลที่ทำให้ค่าเงินบาทแข็งตัวขึ้น
ครับ
มีส่วนมาจากเงินดอลลาร์สหรัฐและก็ยูโรเนี่ยฮะตกต่ำลง
ราคา นะครับ เงินบาทมันก็จะถูกกด
ก็มั่นใจว่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นจะไม่กระทบกับขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศเพราะว่าเมื่อเทียบกับคู่แข่งแล้วก็ไม่ต่างกันมากนัก
เป็นตัวที่เกิน แล้วก็จะมีต้นทุนหลายตัวที่ เรานำเข้าจาก เนี่ยก็จะลดแรงกดดันลง
เพียงแต่อาจจะเกิดปัญหาว่าผู้ส่งออกเองอาจจะรู้สึกว่าแม้เงินมันได้น้อยเหลือเกินนะครับ
แต่ว่า ของที่อาจจะแพงขึ้นตอนนี้เนี่ยมันมี
ค่ะ
หนึ่งก็คือ
ทางนี้มีการมอบหมายให้ทางแบงก์ชาติเนี่ยไปดูแลไม่ให้อัตราแลกเปลี่ยน
นะครับแน่นอนเศรษฐกิจดีเนี่ย ไอ้ความขาดแคลนในเรื่องต่างๆก็จะมีมากขึ้น
มีความผันผวนจนเกินไป และก็ให้จับตาดูว่ามีการเคลื่อนไหวของเงินทุนที่ไม่เกี่ยวข้องกับปัจจัยพื้นฐานแต่เป็นการเก็งกำไรก็ต้องกำหนดมาตรการออกมาดูแลนะครับ
นะครับการผลิตอาจจะไม่ทันความต้องการ อันนี้มันก็เป็นแรงกดดันแรง การที่สองเนี่ยก็จะมีเรื่องของ
ค่ะซึ่งเรื่องนี้นะคะนายกรัฐมนตรีก็ยังเป็นห่วงในการปรับราคาสินค้าโดยได้มอบหมายให้กระทรวงพาณิชย์ไปปรับปรุงกลไกการดูแลราคาสินค้าค่ะให้มีการเผยแพร่ราคาแนะนำและคำนวณราคาให้สอดคล้องกับพื้นที่นะคะรวมถึงต้องดูแลไม่ให้มีการเอารัดเอาเปรียบผู้บริโภคซึ่งจะส่งผลกระทบต่อผู้บริโภคตามมาค่ะจึงได้ให้กระทรวงพาณิชย์นั้นเข้าไปดูแลอย่างใกล้ชิดแล้วด้วยค่ะ
มาตรการต่างๆที่เราได้ขอความร่วมมือกับกรมรณรงค์ นะครับว่า ช่วงที่ พี่น้องประชาชนยากลำบากเนี่ยถ้าเกิดต้นทุนเขาสูงด้วยอาจจะขอขึ้นราคาสินค้าเนี่ย เราก็ไว้ก่อนไหม ซึ่งมันจะสิ้นสุดลงเนี่ยปลายเดือนนี้ แต่ว่าก็ได้มีประชุมครมเศรษฐกิจ นะครับเป็นห่วงเรื่องนี้ ก็ได้ดูครับแล้วก็พบว่า ขณะนี้ก็ยังไม่มีคำขอเข้ามานะครับว่า